yorch yongsin ตำนานที่มีชีวิตแฟนคลับ kpop กลายเป็นศิลปินเร็วๆนี้ สวัสดีทุกคนค่ะ เรื่องนี้ทางแฟนคลับชาวไทยนะคะฮือฮากันทั่วหน้าที่แฮชแท็กที่เกี่ยวข้องกับหนุ่มยอร์ช ยงศิลป์นะคะนักแสดงชาวไทยวัย สิบเก้า ปีนะคะที่เตรียมจะเดบิวต์ในปี สองพันยี่สิบสอง นี้แท็กที่เกี่ยวข้องกับน้องยอร์ชนะคะไม่ว่าจะเป็น BigHit yorch yongsin Trainee_A ขึ้นเทรนไทยนะคะ สองสาม วันติดต่อกัน ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะทำเอาแฟนคลับชาวไทยนั้นต่างก็สงสัยและคาดเดานะคะเกี่ยวกับสมาชิก trainee_A ทั้ง เจ็ด คนนะคะเป็นอย่างมากว่าจะใช่หนุ่มยอร์ชจริงๆหรือเปล่า เพราะทุกรูปหรือวิดีโอนะคะที่เกี่ยวข้องกับเพื่อนๆไม่เห็นสมาชิกคนที่เจ็ดตลอด อย่างการติดสติกเกอร์ใส่แมสปิดหน้านะคะปิดหน้าตาเอาไว้ ล่าสุดเลยนะคะทำเอาทุกคนนั้นฮือฮากันมากน้องยอร์ช ยงศิลป์นะคะกลายเป็นสมาชิกคนที่เจ็ดของ trainee_A อย่างเป็นทางการที่เตรียมจะเดบิวต์นะคะในปี สองพันยี่สิบสอง บอยแบนด์คนต่อไปค่ะของ BigHit Entertainment ค่ายเดียวกันกับบอยแบนด์ชื่อดังระดับโลกค่ะ BTS ถือว่าเรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องที่น่ายินดีเป็นอย่างมากนะคะที่เด็กไทยนั้นมีความสามารถที่จะเป็นบอยแบนด์จากประเทศเกาหลีใต้วงต่อไปสำหรับ trainee_A นะคะเป็นกลุ่มเด็กฝึกทั้งหมด เจ็ด คนภายในต้นสังกัด BigHit Entertainment ทั้งเลโอ จีฮุน อูซาน เจเจ เจมส์ ซังวอน และสมาชิกคนที่เจ็ดนะคะน้องยอร์ช ยงศิลป์ดารานักแสดงชาวไทยและหลายคนนะคะคงจะคุ้นหน้าคุ้นตากับหนุ่มยอดกันอยู่แล้ว yorch yongsin วงศ์พนิชนนท์เกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายน พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า อายุ สิบเก้า ปี ชาวทวิตไทยนะคะต่างก็ติดแท็กหลายแท็กที่เกี่ยวข้องกับยอร์ชนะคะกับความติ่งแฟนคลับ kpop ที่เจ้าตัวนะคะได้เคยมาไลฟ์สดบ่อยๆบน อินสตาแกรม ยอร์ชนะคะก็จะชอบเปิดเพลง kpop มากมายทั้งร้อง เต้น แรป Energy มาเต็มนะคะ สีหน้าแววตาความหล่อน่ารักไม่ไหวนะคะ ยิ่ง Energy ไม่ต้องพูดถึงนะคะ ความเป็นดารานักแสดงอยู่แล้ว สามารถตกแฟนคลับได้ตลอด แฟนๆนะคะ ต่างบอกว่าน้องยอร์ชกลายเป็นศิลปินที่มีมีมรูปภาพ pre-debut ที่เยอะมากๆ และไม่มียุคมืดก็เลยว่าได้ อย่างการมาไลฟ์สดนะคะ ความเด็กซนๆ ความกวนของน้องนะคะ บอกว่าฉันชอบวง kpop มากๆ อย่างวง BTS Blackpink ก็อตเซเว่น iKON Winner วงแรกที่ชื่นชอบก็คือวง Exo เมนคนแรกก็คือซานยอน ต่อมากลายมาเป็นเมนเซฮุน ส่วนวง BTS เป็นเมนวี ก็อตเซเว่นผมเป็นเมน พี่แบมแบม พี่มาร์ค พี่แจ็คสัน ในส่วนของวันนวันผมก็ชอบซองอู แดเนียล แบล็คพิงก็คือผมเลือกไม่ถูกเลยนะครับ ทั้งนี้นะคะ น้องยอดก็จะชอบมาไลฟ์สด มาร้องเพลง มาแรป มาเต้นนะคะ ก็จะชอบร้องเพลงแล้วก็เปิดเพลงวง kpop ตลอด อย่างการเต้นเพลง My Drop นะคะของวง BTS ว่าที่รุ่นพี่แห่งค่าย BigHit อีกด้วย ด้วยความกวนนะคะ มีโทรหาหนุ่มเซฮุนจากวง Exo สัมภาษณ์เซฮุนนะคะ แต่เซฮุนนั้นต้องรีบไปซ้อมเต้นก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ กับการสัมภาษณ์จีมิน การสัมภาษณ์ในเรื่องคอนเสิร์ตนะคะ กระโดดโลดเต้นในห้อง feeling ความรู้สึกนะคะ ศิลปินไอดอลมาเต็ม ด้วยความที่น้องยอร์ชนะคะ เป็นนักแสดงอยู่แล้ว ความ acting นะคะ ไม่มีปัญหา ชาวทวิตนะคะ มีความแซวน้องยอร์ชได้น่ารักมากๆค่ะ มีทั้งรูปภาพ pre-debut นะคะ ไม่มียุคมืด ความหล่อเหลานะคะ acting เล่นใหญ่ ผ่านมาหมดแล้วนะคะ ในเรื่องการแสดง น้องยอร์ช ยงศิลป์นะคะ วงพนิชนนท์เกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เขาเริ่มเข้าในวงการบันเทิงไทยนะคะ เมื่ออายุ สิบ ขวบ ปัจจุบันค่ะ อายุเพียง สิบเก้า ปีเท่านั้น หล่อเหลาสูงยาวเขาดี ผิวดีนะคะ ความสามารถครบ ร้อง แรป เรียกได้ว่าดีงามนะคะ มีครบจริงๆ รวมถึงน้องๆทั้ง หก คนนะคะ แห่ง trainee A ด้วยเช่นกัน มีแต่หนุ่มปังๆนะคะ หล่อดูดีความสามารถครบองค์ประกอบด้วยเช่นกัน เทรนที่เกี่ยวข้องกับน้องยอร์ชนะคะ ยังคงขึ้นเทรนอย่างต่อเนื่อง ถือว่าเป็นเรื่องราวนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับน้องยอร์ชที่ช่อง Style News ของเรานะคะนำมาฝากทุกคนกันในคลิปนี้
ทุกๆคนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ข่าวสารดีๆจากช่องของเรากันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ